สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่ในรายการวอลกชนวินแล้วก็ channel อีกแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับในวันนี้นะครับผมผมมีของฟรีมานำเสนอนะครับผมนั่นก็คือ Waffle Backpack นั่นเองนะครับผมหรือว่ากระเป๋า Waffle นะครับผมจาก map Stranger Things นะครับผมหรือว่าซีรีส์ใน Netflix นั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมครับอันนี้คือไอเทมแรกนะซึ่ง map นี้นะครับผมนี่เลยครับผม map Countdown to Stranger Things Day นะครับผมนี่เลยคุณผู้ชมลิงก์อยู่ใต้ description ข้างล่างนี้เลยนะครับผมนอกจากกระเป๋าวอฟเฟิลที่ผมจะพามารับในวันนี้นะครับผมนี่เลยคุณผู้ชมดูมันมีหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเอ่อไม้เบสบอลนะครับผมแล้วก็กีตาร์นะครับผมจักรยานครับแล้วก็เทปฟังเสียงนั่นเองนะครับผมนี่เดี๋ยวมันจะมีให้รับอีกหลายอันเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับก่อนอื่นนะครับผมขอนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยใครเพิ่งหลงเข้ามาดูคลิปนี้ครั้งแรกนะครับผมช่องเรามีการแจก Robux ฟรีด้วยนะเพราะฉะนั้นกดเพราะฉะนั้นกดติดตามกันไว้นะครับผมกดกระดิ่งเลยที่สำคัญนะครับผมจะได้ไม่พลาดนะและอีกอย่างนะครับผมวันนี้นะครับผมวันพฤหัสแบบนี้นะครับเวลาหนึ่งทุ่มแจก Robux นะครับผม live stream นะยังไงก็อย่าลืมเข้ามาดูกันด้วยแล้วกันนะครับผมเอาล่ะจะพร้อมมาแล้วกด play กันไปเลย let's go เข้ามากันใน map แล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับมันจะถามว่าเอ้ยคุณเคยดู Stranger Things มาก่อนหรือเปล่าอ่ะถ้าสมมติว่าคุณกดอันนี้ก็ก็ดูไปแล้วอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่อันนี้ก็คือยังไม่ได้ดูนะครับผมจะกด I'm noob ไปแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันปั่นดีนะครับผมแล้วกด enter now ไปครับผมโอ้โหคุณผู้ชม map แม่งอย่างมืดผมเบาเสียงเกมก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเสียงเกมแล้วกันนะครับผมนี่เลยมันก็จะมีบอกนู่นบอกนี่บอกนั่นนะครับผมแล้วกด skip ไปนะครับผมกดโอเคไปนะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้จะมีนาฬิกานะครับผมบอกว่าอีเวนต์ต่อไปจะเริ่มยังไงนะครับผมซึ่งมันจะอีกสามวันยี่สิบสามชั่วโมงสามสิบสามนาทีนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวพอมันเข้าดาวครบเดี๋ยวจะมีของฟรีอีกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูแล้วกันนะเอาล่ะคุณผู้ชมครับผมมาดูถึงตอนนี้กันแล้วโอ้โห map แม่งอย่างมืดเลยคุณผู้ชมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจผมด้วยแล้วกันนะอ่ะสิ่งที่คุณจะต้องทำเลยนะครับผมนั่นคือนี่เลยครับผมคุณผู้ชมหาของทั้งหมดสามอย่างนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี Base ครับผม Name Tag ครับ Post Poster Missing นะครับผมแล้วก็ Waffle นะครับผมคุณผู้ชมครับผมสี่อย่างด้วยกันเอาล่ะคุณผู้ชมครับผมเดี๋ยวเดินตามผมได้เลยตรงนี้นะครับผมจะมีของอย่างหนึ่งนะครับผมนี่เลยโอ้โหต้องเดินเข้าไปใกล้มากเลยถึงจะมองเห็นนะนี่เลยครับผมคุณผู้ชมครับผม missing poster นะครับผมเราได้กันมาแล้วสำหรับชิ้นแรกนะครับผมโอเคชิ้นต่อไปนะครับผมเดินมาที่ทางนี้นะคุณผู้ชมนะใช่ไหมเออนี่ไงอยู่ตรงนี้นะครับผมคุณผู้ชมนั่นคือ Joyce นะครับผมอ่า name tag ของ Joyce นะแล้วก็อย่างต่อไปเลยโอ้โหตรงนั้นมีคนอยู่แสดงว่ามีของแน่เลยเอาไม่ผมจะเดินแบบมืดๆมาหน่อยแล้วกันนะครับผมเอานี่ไงบ้านโอเคคุณผู้ชมครับผมเอาไม่ใช่บ้านนี่หว่าอันนี้คืออะไรไม่ใช่ไม่ใช่ของที่เรายังไม่เคยเดินไปถึงนะคุณผู้ชมนะมันจะเอาแบบว่ามันจะเอ่อมันจะมองไม่เห็นนะครับผมซึ่งเราก็ต้องพยายามแบบว่าเหมือนเดินเปิด map อะเออเหมือนเดินเปิด map อุ้ยตรงนี้คืออะไรวะเนี่ยผมมองอะไรไม่เห็นเลยว่ะผมมองอะไรไม่เห็นเลยว่าเราเหลือวอฟเฟิลนะครับผมแล้วก็โปสเตอร์นะครับผมอันนี้คือบ้านบ้านมีเอ้ยมีของอยู่ข้างในคุณผู้ชมมีของอยู่ข้างในแน่นอนมันคือ ไอ ดี นะครับผม ไอ ดี card นะครับอันนี้นะครับผมได้กันมาแล้วนะจ๊ะอันนี้คือศาสตราจารย์นะครับผมแล้วก็ของอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยก็คือวอฟเฟิลวอฟเฟิลอยู่ไหนอะ วอฟเฟิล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 ผมรู้สึกว่ามันจะต้องอยู่ในป่านะวอฟเฟิลอะโอเคคุณผู้ชมครับผมทางนี้เราเดินเก็บกันไปแล้วนะครับอันนี้มีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนู้นกันบ้างนะครับผมเพราะว่าฝั่งนี้เราเก็บมาหลายชิ้นแล้วนะครับผมเหลือวอฟเฟิลชิ้นเดียวเองมันจะอยู่ในป่าแบบว่าโดดๆเลยนะคุณผู้ชมนะโดดๆเลยนี่ครับผมคุณผู้ชมครับผมวอฟเฟิลนะครับหลังบ้านอันนี้นะครับผมเจอเลยเดินเข้าไปเก็บนะครับผมเรียบร้อยครับผมคุณผู้ชมครับได้ achievement ขวาล่างกันมาแล้วนะครับผมแล้วเราก็กดเคลมกันไปนะครับผมแล้วเราก็กดออกได้เลยส่วนไอเทมชิ้นอื่นนะครับผมสำหรับใน map นี้นะเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีแล้วกันนะครับยังไงกดกระดิ่งกันไว้คุณจะได้ไม่พลาดมาดูกันหน่อยนะครับผมใน Avatar Inventory นะครับผมว่าของเข้าไปที่เรียบร้อยหรือยังนะครับผมนี้เลยคุณผู้ชมได้กันมาแล้วนะครับผมสำหรับ Waffle Backpack นะครับพี่น้องครับประชาชนทุกคนนี่เลยครับผมคุณผู้ชมกระเป๋านะครับเข้าแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันไหมครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะรักทุกคนมากๆนะครับผมใครเปิดเทอมแล้วตั้งใจเรียนแล้วกันนะครับยังไงกลับมาเนี่ยดูคลิปพี่ด้วยแล้วกันนะคลิปวันพรุ่งนี้เนี่ยคลิปวันศุกร์ผมบอกเลยฮามากฮาจัดยังไงไม่เชื่อรอดูแล้วกันนะเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปครับผมวันนี้ผมขอลาไปก่อนรักทุกคนมากๆนะครับ see you ครับผมบ๊ายบายครับจุ๊บมั่ว